ให้เรียนดูหน้าที่ 18 นะครับ เริ่มที่ข้อที่ 7 เขาว่าสัตว์กลุ่มหนึ่งเนี่ยมี 30 ตัว ประกอบไปด้วยวัว 8 ตัว ช้าง 12 ตัว และม้า 10 ตัว พบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะฮะ ค่าเฉลี่ยเนาะของสัตว์กลุ่มนี้เท่ากับ 20 ค่าเฉลี่ยของวัวเนี่ยเป็น 10 อายุรวมของช้าง 300 จงหาค่าเฉลี่ยของม้า เพราะฉะนั้นเริ่มแรกเราอ้างจากโจทย์ก่อนนะฮะ อ้างมาก่อน จะได้ว่าจากโจทย์เนี่ยเราจะมีว่า n ของวัวนะให้เป็น n 1แล้วกัน n 1คือ 30 n 2เนี่ยเรียงตามลำดับเลยนะครับ อันนี้ข้อมูลตัวที่ 1 2 และ 3 เพราะฉะนั้นช้างให้เป็น 12 ม้า n 3 ม้าเนี่ยคือ 10 แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นพบว่าค่าเฉลี่ยรวมก็คือ x bar รวม x bar ทั้งหมดอะตอบ 20 เห็นไหมฮะ ให้อายุเฉลี่ยของวัวมาคือ 10 ปี เพราะฉะนั้น x bar ของวัว วัวเนี่ยมันคือตัวที่1ไงเพราะฉะนั้นก็เป็น x bar 1 x bar 1 มีค่าเท่ากับ 10 ปี อายุเฉลี่ย อายุรวมของช้าง ช้างเนี่ยเป็น x 2นะครับ ก็เขียนเป็นผลรวมของข้อมูลชุดที่ 2 เท่ากับ 300 จบแบบนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยเขาถามหาค่าเฉลี่ยของม้านะ เพราะฉะนั้นคำถามดูตรงนี้ ก็ x bar ของม้าก็คือ x bar อันที่ 3 ใช่ไหมครับ x bar 3เนี่ยมันเกิดจากผลรวมของข้อมูลในชุดที่3แล้วก็หารด้วย n 3ซึ่งตอนนี้เราไม่ทราบว่าผลรวมของข้อมูล 3 ชุดอะไอชุดที่3เนี่ยผลรวมของข้อมูลชุดที่3เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ แต่ n 3เราทราบว่ามีค่าเป็น 10 แล้วก็แทนค่าเข้าไป ข้างบนก็หามาแทนนะ ตรงนี้ก็หามาใส่ โอเคนะครับ โอเค ย้อนกลับมาตรงที่เราจะทำครับ จากเริ่มที่จาก x bar 1แล้วกัน x bar 1เวลาหาก็จะเกิดจากผลรวมของข้อมูลชุดที่1หารด้วย n 1ถูกไหมฮะ n ด้วย n 1เพราะฉะนั้นx bar 1เนี่ยโจทย์บอกมาแล้วคือ 10 n 1เราก็ทราบถูกไหมก็คือ 30 โอเคไหมครับ ก็คือ 30 เท่ากับซิกมาของ x 1โอเค ดังนั้นเราจะได้ว่าย้ายอีตัว 30อะขึ้นมาคูณกับ 10 ตรงนี้ มันก็จะกลายเป็น 300 ซึ่ง 300 ตัวนี้เท่ากับผลรวมของข้อมูลในชุดที่1โอเค ตอนนี้ครูก็จะได้ว่า 300เนี่ยเกิดจากข้อมูลในชุดที่ 1 บวกกัน ถัดนั้นมานะครับ เขาให้ว่า จากข้อมูลของ x bar x bar นี่คือ x bar รวม การหา x bar รวมก็ต้องเกิดจากผลรวมของข้อมูลที่รวมกันแล้วถูกไหมก็ต้องเกิดจากผลรวมในข้อมูลชุดที่ 1 ผลรวมของข้อมูลในชุดที่ 2 และผลรวมข้อมูลในชุดที่ 3 แบบนี้ แล้วทั้งหมดเนี่ยหารด้วย n 1 n 2 n 3 ก็คือ n รวม แต่ n รวมเนี่ยโจทย์บอกมาแล้วคือ 30 ถูกไหมฮะ นี่จากสูตรก่อน แทนค่าเข้าไปครับ x bar คือ 20 นะ n 1 n 2 n 3เนี่ยมันรวมกันแล้วคือ 30 โอเค ตอนนี้เรามีว่าข้อมูลชุดที่ 1 คือ 300ข้อมูลชุดที่ 2 โจทย์ก็ให้อีก 300จบเลย บวกด้วยข้อมูลชุดที่ 3 แต่เราไม่ทราบเราจะหามันนะครับ ดังนั้นเราก็ย้าย 300 ขึ้นมาคูณกับ2ไอ้30 มาคูณกับ 2 ก็จะเป็น6 600 ฝั่งนี้บวกกันนะก็จะเป็น 600 บวกด้วยซิกมาของ x 3แบบนี้ ถูกไหมฮะ อายุรวมของช้าง 300 n 1ก็คือเอา n 1เอ้าไม่ใช่นะอันนี้ n 1โทษที n 1ไม่ใช่ n 1ไม่ใช่ 30 นะครับ n 1ก็คือ8 n 1 8นี่เดี๋ยวมันผิด อันนี้ก็จะคูณขึ้นมาก็กลายเป็น 80 เท่ากับ summation ของ x 1โอเค อันนี้ถึงจะถูก เมื่อกี้เรามองพลาด n 1คือตัวนี้ คือวัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็ต้องแทนด้วย ผลรวมข้อมูลเนี่ยคือ 80 ก็จะกลายเป็น 380 โอเคครับ นี่ ถูกไหมล่ะ เสร็จเรียบร้อยก็แก้สมการจะได้ว่าย้าย 380 มาลบกับก็จะเหลือ 220 ซึ่งเท่ากับผลรวมของข้อมูลในชุดที่ 3พอได้แบบนี้หนูก็เอามาแทนค่าในนี้ เห็นไหมจบแล้วเรียบร้อยก็หารออกมาก็ตอบ 22 แบบนี้เป็นต้นข้อที่ 7 ก็ผ่านไปนะครับ ก็ได้เท่านี้เดี๋ยวไปต่อกันข้อที่ 8 นะครับ